แต่ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับ เนี่ยครับเป็นนะเป็นส่วนหนึ่งของการที่สีเขาอันนี้ที่ทางที่อาศัยปลายเขาครับ ปลายข้าวแต่ไม่มีเรานี่แหละครับ เตรียมไว้หุงข้าวกินเมล็ดข้าวแล้วโอ้เมล็ดสวยงามครับผมนะฮะ นี่ส่วนหนึ่งก็เป็นรำครับรำข้าวเนาะรำข้าวก็เป็นข้าวนะครับ ซึ่งเครื่องสีข้าวที่เราสีก็เป็นเครื่องสีข้าวขนาดย่อมเนาะเนี่ยเครื่องสีข้าวขนาดย่อม ที่อยู่ในบ้านของเรานี่แหละครับ ก็ตักข้าวใส่เข้าไปรำนะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้จากการสีข้าวก็จะเป็นรำเนาะรำไปใช้ประโยชน์ได้เป็นเรื่องพวกอาหารสัตว์นะในส่วนของบ้านผมทำฟาร์มเห็ดก็เป็นส่วนหนึ่งประกอบข้าวสารที่ออกมาแล้วนะครับ ข้าวสารเมล็ดสวยเลยนะครับเมล็ดสวยนะครับ เมล็ดสวยนะครับ แต่เราก็ต้องทำให้เสร็จหมดนะฮะโดยการที่เอาข้าวเปลือกเนาะมาตักใส่ถังนะครับ ที่อยู่เทียบในกระสอบตักใส่ถัง เพื่อไปเอาไป เข้าไปใส่ในเครื่องสีครับใส่ถุงนะ เอาใส่ถุงไว้นะครับ ใส่ถุงไว้นะฮะเอาไปไว้บ้านงานนะครับผมของเครื่องสีข้าวเนาะครับเป็นโรงสีขนาดย่อมนะโรงสีขนาดย่อมเนาะถ้าเป็นโรงสีขนาดใหญ่สีข้าวในวอลลุ่มที่ค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยออกมาครับออกมาสองกระสอบนะตามความเหมาะสมนะครับ อันนี้ก็เป็นยุ้งฉางที่ตั้งนานแล้วครับตั้งแต่สมัยบุเรียงเนี่ยเป็นเด็กๆอยู่เลยนะครับนะครับผม นี่นะลงไปนะครับนะอันนี้เป็นบริเวณที่ ข้าวสารที่ออกมาใส่ภาชนะวางไว้ครับ นะครับแต่ภาชนะวางไว้นะครับโดยการที่เอาข้าวเปลือกเนาะมาตักใส่ถังนะครับ ที่อยู่เทียบในกระสอบตักใส่ถัง เพื่อไปเอาไป เข้าไปใส่ในเครื่องสีครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับ เนี่ยครับเป็นนะเป็นส่วนหนึ่งของการที่สีเขาอันนี้ที่ทางที่อาศัยปลายเขาครับ ปลายข้าวแต่ไม่มีเป็นส่วนหนึ่งของการแต่ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับ เนี่ยครับเป็นนะเป็นส่วนหนึ่งของการที่สีเขาอันนี้ที่ทางที่อาศัยปลายเขาครับ ปลายข้าวแต่ไม่มีการทำก้อนเห็ดด้วยนะครับ เนี่ยก็เอาข้าวมาใส่ไว้บริเวณนี้ พอข้าวเปลือก ค่อยๆจะหมดแล้วก็เติมลงไปเรื่อยฮะเติมลงไปให้เต็มไว้นะครับ ข้าวสารที่เราหุงกินทุกๆวันนี้ครับ มีวิธีการสีข้าวนะครับผม อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของข้าวสาร ที่ผ่านการสีเรียบร้อย แต่ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับ เนี่ยครับเป็นนะเป็นส่วนหนึ่งของการที่สีเขาอันนี้ที่ทางที่อาศัยปลายเขาครับ ปลายข้าวแต่ไม่มีนะก็เติมให้เต็มนะครับ ก็จะสีข้าวไปเรื่อยเนาะครับเนี่ยเป็นการทำงานที่ง่ายนะครับ เป็นการทำงานที่ง่ายแล้วก็สะดวกเรียกว่าเป็นการทำในครัวเรือนนะครับไม่มีเนาะอาจจะมีน้อยบ้างนะ ปลายข้าวนะครับหลักๆก็จะเป็นตัวข้าวสาร สิ่งที่ได้คือปลายข้าวเนาะนี่นะครับเอาเสร็จแล้วก็มาเอาเทสได้จากการที่สีเขานี่แหละครับทุกๆคนครับนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าเอามาใช้ประโยชน์ได้หมดนะครับ นี่ก็เป็นได้จากการที่สีเขานี่แหละครับทุกๆคนครับนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าเอามาใช้ประโยชน์ได้หมดนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นได้จากการที่สีเขานี่แหละครับ ทุกๆคนครับนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าเอามาใช้ประโยชน์ได้หมดนะครับ นี่ก็เป็นนะครับถ้าเกิดว่าข้าวเปลือกที่เรา ไว้ก็จะต้องปรับลดครับผมนะครับ มาดูด้วยกันนะครับผมอันนี้เป็นยุ้งฉางครับยุ้งฉางที่เก็บข้าวเปลือกไว้ ที่เก็บข้าวเปลือกไว้นะครับเก็บข้าวเปลือกหลังจากที่นะครับผมแล้วก็ อะไรนะสิ่งเจือปนก็อาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผมนะมีการคัดแยกได้อย่างดีนะครับ นี่ส่วนหนึ่งของการทำที่เราเสร็จฤดูทำนาเนาะเอาข้าวมาเก็บใส่ยุ้งฉางไว้นะครับเก็บไว้ตรงนี้นะครับเก็บไว้ก็ใส่กระสอบไว้นะครับนะใส่กระสอบไว้อย่างดีแล้วก็เวลา2กระสอบนะตามความเหมาะสมนะครับอันนี้ก็เป็นยุ้งฉางที่ตั้งนานแล้วครับตั้งแต่สมัยบุเรียงเนี่ยเป็นเด็กๆอยู่เลยนะครับผม นี่นะ2กระสอบนะตามความเหมาะสมนะครับอันนี้ก็เป็นยุ้งฉางที่ตั้งนานแล้วครับตั้งแต่สมัยบุเรียงเนี่ยเป็นเด็กๆอยู่เลยนะครับผม นี่นะ ข้าวสารที่เราหุงกินทุกๆวันนี้ครับมีวิธีการสีข้าวนะครับผมอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของข้าวสาร ที่ผ่านการสีเรียบร้อยครับผมนะครับ มาดูด้วยกันนะครับผมอันนี้เป็นยุ้งฉางครับยุ้งฉางที่เก็บข้าวเปลือกไว้ ที่เก็บข้าวเปลือกไว้นะครับเก็บข้าวเปลือกหลังจากที่การที่เอาข้าวเปลือกเนาะมาตักใส่ถังนะครับที่อยู่เก็บในกระสอบตักใส่ถังเพื่อไปเอาไปเข้าไปใส่ในเครื่องสีครับรำนะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้จากการสีข้าวก็จะเป็นรำเนาะรำไปใช้ประโยชน์ได้เป็นเรื่องพวกอาหารสัตว์นะในส่วนของบ้านผมทำฟาร์มเห็ดก็เป็นส่วนหนึ่งประกอบที่เราเสร็จฤดูทำนาเนาะเอาข้าวมาเก็บใส่ยุ้งฉางไว้นะครับเก็บไว้ตรงนี้นะครับเก็บไว้ก็ใส่กระสอบไว้นะครับนะใส่กระสอบไว้อย่างดีแล้วก็เวลาครับถ้าเกิดว่าข้าวเปลือกที่เรา ไว้ก็จะต้องปรับเรือนของเรานี่แหละครับนะฮะสีข้าวนะครับนี่เป็นเมล็ดข้าวที่ ข้าวลงไปนะครับอันนี้เป็นบริเวณที่ ข้าวสารที่ออกมาใส่ภาชนะวางไว้ครับ นะครับแต่ภาชนะวางไว้นะครับ ก็รอให้เต็มถังแล้วก็ไปใส่ถุงไว้ครับ ข้าวที่เราสีไว้เรือนของเรานี่แหละครับนะฮะสีข้าวนะครับนี่เป็นเมล็ดข้าวที่ ข้าวการทำก้อนเห็ดด้วยนะครับ เนี่ยก็เอาข้าวมาใส่ไว้บริเวณนี้พอข้าวเปลือก ค่อยๆจะหมดแล้วก็เติมลงไปเรื่อยฮะเติมลงไปให้เต็มไว้นะครับใส่ถุงนะ เอาใส่ถุงไว้นะครับใส่ถุงไว้นะฮะเอาไปไว้บ้านมีนะครับไม่มีเนาะอาจจะมีน้อยบ้างนะ ปลายข้าวนะครับหลักๆก็จะเป็นตัวข้าวสาร สิ่งที่ได้คือปลายข้าวเนาะนี่นะครับเอาเสร็จแล้วก็มาเอาเทสีนะครับไม่มีเนาะอาจจะมีน้อยบ้างนะ ปลายข้าวนะครับหลักๆก็จะเป็นตัวข้าวสาร สิ่งที่ได้คือปลายข้าวเนาะนี่นะครับเอาเสร็จแล้วก็มาเอาเทการทำก้อนเห็ดด้วยนะครับ เนี่ยก็เอาข้าวมาใส่ไว้บริเวณนี้พอข้าวเปลือก ค่อยๆจะหมดแล้วก็เติมลงไปเรื่อยฮะเติมลงไปให้เต็มไว้นะครับ ก็รอให้เต็มถังแล้วก็ไปใส่ถุงไว้ครับ ข้าวที่เราสีไว้ข้าวสารที่ออกมาแล้วนะครับ ข้าวสารเมล็ดสวยเลยนะครับเมล็ดสวยนะครับ เมล็ดสวยนะครับแต่เราก็ต้องทำให้เสร็จหมดนะฮะก็เติมให้เต็มนะครับก็จะสีข้าวไปเรื่อยเนาะครับเนี่ยเป็นการทำงานที่ง่ายนะครับเป็นการทำงานที่ง่ายแล้วก็สะดวกหรือว่าเป็นการทำในครัวเรือนงานนะครับผมของเครื่องสีข้าวเนาะครับเป็นโรงสีขนาดย่อมนะโรงสีขนาดย่อมเนาะถ้าเป็นโรงสีขนาดใหญ่สีข้าวในวอลลุ่มที่ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวออกมาครับออกมานะครับถ้าเกิดว่าข้าวเปลือกที่เรา ไว้ก็จะต้องปรับลดแล้วนะครับ วันนี้บุญเลียงเสียงใสนะครับจะดูวิธีการสีข้าวครับสีข้าวนะครับให้ได้ข้าวสวยนะครับพร้อมที่จะเอาเป็นหุงกินนะครับไม่มีเนาะอาจจะมีน้อยบ้างนะ ปลายข้าวนะครับหลักๆก็จะเป็นตัวข้าวสาร สิ่งที่ได้คือปลายข้าวเนาะนี่นะครับเอาเสร็จแล้วก็มาเอาเทเราจะสีข้าวเนาะเอาข้าวไปสี เราก็จะเอาไปทีละกระสอบเม็ดข้าวเนาะข้าวสารที่เราสีเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะเอาไปหุงกิน นะครับเช้าวันนี้เลยครับนะครับ เราจะสีข้าวเนาะเอาข้าวไปสี เราก็จะเอาไปทีละกระสอบการทำก้อนเห็ดด้วยนะครับเนี่ยก็เอาข้าวมาใส่ไว้บริเวณนี้พอข้าวเปลือก ค่อยๆจะหมดแล้วก็เติมลงไปเรื่อยฮะเติมลงไปให้เต็มไว้นะครับของการทำก้อนเห็ดด้วยนะครับ เนี่ยก็เอาข้าวมาใส่ไว้บริเวณนี้พอข้าวเปลือก ค่อยๆจะหมดแล้วก็เติมลงไปเรื่อยฮะเติมลงไปให้เต็มไว้นะครับเรานี่แหละครับเตรียมไว้หุงข้าวกินเมล็ดข้าวแล้วโอ้เมล็ดสวยงามครับผมนะฮะ นี่ส่วนหนึ่งก็เป็นรำครับรำข้าวเนาะรำข้าวก็เป็นข้าวสารที่ออกมาแล้วนะครับ ข้าวสารเมล็ดสวยเลยนะครับเมล็ดสวยนะครับ เมล็ดสวยนะครับแต่เราก็ต้องทำให้เสร็จหมดนะฮะเรือนของเรานี่แหละครับนะฮะสีข้าวนะครับนี่เป็นเมล็ดข้าวที่ ข้าวสารที่ออกมาแล้วนะครับ ข้าวสารเมล็ดสวยเลยนะครับเมล็ดสวยนะครับ เมล็ดสวยนะครับแต่เราก็ต้องทำให้เสร็จหมดนะฮะนะครับผมแล้วก็ อะไรนะสิ่งเจือปนก็อาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผมนะมีการคัดแยกได้อย่างดีนะครับ นี่ส่วนหนึ่งของการทำเครื่องก็จะสีข้าวนะครับ ก็มีการแยกเป็นข้าวสารออกมานี่แหละครับเป็นที่เราเสร็จฤดูทำนาเนาะเอาข้าวมาเก็บใส่ยุ้งฉางไว้นะครับเก็บไว้ตรงนี้นะครับ เก็บไว้ก็ใส่กระสอบไว้นะครับนะใส่กระสอบไว้อย่างดี แล้วก็เวลาการที่เอาข้าวเปลือกเนาะมาตักใส่ถังนะครับ ที่อยู่เก็บในกระสอบตักใส่ถัง เพื่อไปเอาไปเข้าไปใส่ในเครื่องสีข้าวใส่ถุงนะเอาใส่ถุงไว้นะครับ ใส่ถุงไว้นะฮะเอาไปไว้บ้านแล้วนะครับ วันนี้บุญเลียงเสียงใสนะครับ จะดูวิธีการสีข้าวครับ สีข้าวนะครับ ให้ได้ข้าวสวยนะครับ พร้อมที่จะเอาเป็นหุงกินได้จากการที่สีข้าวนี่แหละครับ ทุกๆคนครับนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าเราเอามาใช้ประโยชน์ได้หมดนะครับ นี่ก็เป็นนะครับผม ตักข้าวใส่เข้าไปให้เต็มตรงนี้นะครับ เต็มบริเวณที่ข้าวเปลือกลงไปแล้วครับ ข้าวก็จะลงไปข้างล่างนะครับนะครับถ้าเกิดว่าข้าวเปลือกที่เรา ไว้ก็จะต้องปรับลดนะก็เติมให้เต็มนะครับ ก็จะสีข้าวไปเรื่อยเนาะครับเนี่ยเป็นการทำงานที่ง่าย